ตัวเลือกของประธานาธิบดีของสหรัฐเองเนี่ยใน สองสาม สมัยที่ผ่านมาคือรู้สึกว่าเขาเองก็ disappoint กับตัวเลือกนะคือไม่คือไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครคืออาจจะมองว่าใครแย่กว่าใครด้วยซ้ำตัวทรัมป์เนี่ยคือตัวทรัมป์เนี่ยเองเนี่ยเราห่วงเรื่องความคิดเขาเรื่องความไม่แน่นอนจะเข้ามาเป็นตัวบวกของทองคำในแง่ของความไม่แน่นอนของการเมืองอเมริกาแล้วถ้าเกิดทรัมป์เกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มองว่าความวุ่นวายจะเกิดขึ้นไหมซึ่งตรงนั้นก็คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่กับราคาทองคือเขา hedge โดยการซื้อทองด้วย hedge against ความไม่แน่ของการเลือกตั้งของอเมริกานั่นแหละถ้าไปไกลสุดเนี่ยเราก็น่าจะเห็นตัวเลขที่สามารถบวกได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญไม่สามารถจินตนาการได้ถึง สองร้อย เหรียญณ ปัจจุบันนี้ ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดมองมองดูเช่นเดียวกันถ้าเกิดมัน cool down แล้วลงมาเนี่ยถามว่าเรามองเท่าไหร่เราก็มองแค่นี้เหมือนกัน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญ
เรียนถามทางคุณบุญเลิศนิดนะคะว่าระหว่างคุณโดนัลด์ทรัมป์กับคุณแฮร์ริสเนี่ยสองคนเนี่ยใครที่จะเป็นคนปั่นราคาทองคะ <laughs> พูดง่ายๆถ้าใครมาเนี่ยจะปั่นราคาทองได้มากกว่ากัน
<laughs> คือผมว่า อันนี้ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองนะฮะแต่ผมรู้สึกว่า ตัวเลือกของประธานาธิบดีของสหรัฐเองเนี่ยใน สองสาม สมัยที่ผ่านมาคือรู้สึกว่าเขาเองก็ disappoint กับตัวเลือกนะคือไม่คือไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครคืออาจจะมองว่าใครแย่กว่าใครด้วยซ้ำนะครับในในการขึ้นมานะครับ แต่ถ้าจะให้เฉพาะ มองเข้าไปตรงๆเลยว่าถ้าเป็นแฮร์ริสกับทรัมป์ตอนนี้กับเรื่องของทองคำ ในภาษาทองคำแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ตัวตั้งของตัวทรัมป์เนี่ยคือตัวทรัมป์เนี่ยเองเนี่ยเราห่วงเรื่องความคิดเขาเรื่องความไม่แน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดเขา
อืม
in power ของ president เนี่ยเรื่อง executive power order ที่เขาสามารถมีสิทธิ์ได้เนี่ยเราก็เห็นเขาทำเยอะแยะมากตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีไอ้ตัวนี้คือสิ่งที่จะจะจะเข้ามาเป็นตัวบวกของทองคำในแง่ของความไม่แน่นอนของการเมืองอเมริกานะครับแต่ผมว่ามันก็จะมีเรื่องของ trade trade war ที่อาจจะเข้มข้นขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะกับทางจีนกับทางอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เรากังวลอยู่กับเรื่องที่ทำให้ราคาทองเป็นบวก แต่เช่นเดียวกันหลายๆคนก็บอกว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยสงครามก็อาจจะ cool down ลงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าทรัมป์เองก็เป็นคนที่ไม่ไม่ได้ favor เรื่องเรื่องสงคราม ชอบที่จะการค้ามากกว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่ามีมีตัว offset บวกและตัวลบอยู่ตัวนี้นะครับ แต่สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือว่า power ของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีอำนาจสูงมากกับกับสื่อหลักที่มีอยู่เพราะฉะนั้นผลโพลที่ออกมาจากสื่อหลักตอนปัจจุบันเนี่ยในหลายๆก็ไปดูในในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาตรงกันข้าม ตอนนี้สื่อหลักปัจจุบันเนี่ยโดยรวมเนี่ยแฮร์ริสนำเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดไปดูในโซเชียลจริงเนี่ยเขาก็ฟันธงไปแล้วทรัมป์น่าจะชนะ นะครับ อันนี้ก็ลองต้องมองดูว่า เป็นอย่างไร แต่ท้ายสุดก็เห็นว่าสอง สองคนนี้ที่เป็นแคนดิเดตของ President เนี่ยตอนนี้คือเชื่อเฉือนกันมาก แล้วถ้าเกิดทรัมป์เกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มองว่าความวุ่นวายจะเกิดขึ้นไหม ซึ่งตรงนั้นก็คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่กับราคาทอง คือเขา hedge โดยการซื้อทองด้วย hedge against ความไม่แน่ของการเลือกตั้งของอเมริกานั่นแหละ ยิ่งความไม่แน่นอนที่มีความคู่คี่กันเท่าไหร่ เรื่องของราคาทองคำก่อนหน้าที่ไปถึงวันเลือกตั้งเนี่ยก็จะสามารถที่จะ เรียกว่าไม่มีแรงขาย แรงซื้อมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้หมดกำลังซื้อหรือยัง คนที่อยากจะซื้อทองซื้อหมดพอร์ตหรือยังอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องต้องดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
อืมค่ะแต่ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์มานี่ก็ทำให้คนคาดการณ์กันบอกว่าอย่างที่คุณเริ่มบอกนะคะคืออะไรที่มันคาดเดาไม่ได้แล้วก็ไอ้คาดเดาไม่ได้มันจะทำให้ราคาทองเนี่ยแหละผันผวนแต่สิ่งที่เรากลัวจริงๆก็คือเรื่องของนโยบายของคุณทรัมป์นะคะว่าโอ้กีดกันทางการค้ามันจะทำให้เศรษฐกิจโลกแย่หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะต้องกู้เงินมาเพราะคุณทรัมป์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนว่ากู้เงินมาก่อนแล้วก็ค่อย
อืม
เอ่อสร้างรายได้ทีหลังนะคะทำให้รายได้เกิดขึ้นทีหลังแล้วก็อาจจะมีการเก็บภาษีทีหลังเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะคุณบุญเลิศค่ะเมื่อสักครู่ที่คุณบุญเลิศบอกเนี่ยว่าตอนนี้ราคาทองเนี่ยคือมันแบบว่าโอ้ strong buy มากๆเลยนะคะมันปรับย่อแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่อมันเป็นกราฟชันน่ะถ้าในเชิงของทางเทคนิคเนี่ยมันมันมีแนวต้านบ้างไหมคะหรือว่ามันไม่มีแนวต้านเลยมีแนวรับแนวต้านบ้างไหมคะตอนนี้ราคาทอง
<laughs> คือแล้วแต่เอาทฤษฎีไหนไปจับอะครับ ถ้าเกิดเรามองเล่นเส้นไอ้ไฟโบที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันก็จะมีตัวเลขที่ที่สามารถเป็นเส้นเป็นแนวต้านทางทางเทคนิคได้ในทุกๆในทุกๆแนวนะครับ แต่ถ้าถ้ามอง จะเรียกว่าไงดี ถ้าถ้ามองปัจจุบันเนี่ย ถ้าถ้าจากจากคนค้าทองเองเนี่ย ผมมอง จุดระดับที่เป็น psychological ง่ายๆเลย สองพันแปด สองพันเก้า
อืม
แล้วก็มองกันแบบ ง่ายๆคือทีละห้าสิบเหรียญ แล้วก็ระดับวันก็มองทีละสิบถึงยี่สิบเหรียญนะครับ
อืม
หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราจะพูดว่าเราจะมอง predict ทอง โอเคในระดับ week เนี่ย ผมก็มองว่า ถ้าไปไกลสุดเนี่ยเราก็น่าจะเห็นตัวเลขที่สามารถบวกได้ ห้าสิบถึงร้อย เหรียญไม่สามารถจินตนาการได้ถึง สองร้อย เหรียญณปัจจุบันนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดมองมองดูเช่นเดียวกันถ้าเกิดมัน cool down แล้วลงมาเนี่ยถามว่าเรามองเท่าไหร่เราก็มองแค่นี้เหมือนกัน ห้าสิบถึงร้อย เหรียญแต่ในแง่เชิงทางเทคนิคต่อปัจจุบันเนี่ย ต้องถือว่า week ตลอดทั้ง week ที่ผ่านมาในทุกๆวันในกราฟ day เนี่ย มันอยู่ในโซน overbought แบบ super overbought มากๆนะครับแล้วก็ในแง่เทคนิคเนี่ยมันมี divergence ชัดเจนมากคือ pricing กับ momentum เนี่ยขัดแย้งกัน นั่นหมายความว่าเมื่อ เมื่อเวลาที่ตลาดรับรู้แล้วไม่สามารถไปต่อได้เนี่ย ยังไงก็ต้องลงครับ นั่นหมายถึงว่าทางเทคนิคเนี่ยมันชี้มันชี้มากๆเลยว่ายังไงก็ต้องลงแต่ผมก็เห็น
อืม
ด้วยวิธีการ ของนักเทรดเดอร์ครับมันก็จะมีจังหวะให้ลงมาตลอด
ค่ะ
แต่ลงมาก็เด้งขึ้นไปตลอดแล้วก็ปิดเหมือนกับปิดทำ new high ตลอดตรงนี้ครับก็ต้องก็ต้องมองว่าเมื่อถึงจุดที่เป็น new high จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะเห็นอีกวันหนึ่งเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยไปอ่าสองอ่าสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบลงมาที่ สองพันเจ็ดร้อย ต้นๆนะครับไอ้วันนั้นนี่แหละเราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ย มันทีห้าสิบเหรียญเลยภายในแค่ระดับชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งผมว่าเหตุการณ์เดียวกันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้เหมือนกันนะครับแต่ผมก็คาดหวังว่าก่อนเลือกตั้งอเมริกาเนี่ยมันจะไม่มีแรงๆแบบนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องของเลือกตั้งเนี่ยน่าจะพยุงราคาตรงนี้ก่อน
อืม อืมค่ะแต่ว่าเรื่องของสงครามที่เอ่อทั้งยูเครนทั้งตะวันออกกลางเนี่ยเราสังเกตว่าตอนนี้มันเหมือนว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยที่มันดันขึ้นไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แล้วนะคะ มันเหมือนว่ารับรู้อาจจะไม่กี่เหรียญเท่านั้นเองตัวที่กลายเป็นตัวที่ดันเนี่ยกลายเป็นเรื่องของการเลือกตั้งอเมริกาแล้วก็เรื่องของการลดดอกเบี้ย
ครับ เอ่อ ถ้าถ้าถ้าจับ priority จริงๆเนี่ยถ้าถ้าจะมองปัจจุบันเนี่ย ปัจจัยสงครามเนี่ยกับจริงเนี่ยผมก็ติดตามรายการคุณนาวตลอดนะว่าจริงๆถ้าเกิดนักวิเคราะห์ที่ในฝั่งที่เป็นนักวิเคราะห์ที่เป็นนักกลยุทธ์จริงๆเนี่ยเขามองว่าการการที่เราจะการที่อิสราเอลก็ดีโต้ตอบ
อืม อืม
โต้ตอบ อิหร่านเนี่ยก็อยู่ในวิธีคิดที่เขาคาดหวังได้แล้วก็เป็นในเชิงกลยุทธ์จริงๆผมว่าตอนนี้ไม่มีใครอยากจะทำให้มันรุนแรงมากขึ้นแล้วตอนนี้เนทันยาฮูเองก็เปิดศึกหลายด้านมากจนกระทั่งว่ารัฐมนตรีกลาโหมเองก็มาบ่นว่าคุณเปิดศึกจนกระทั่งว่าไม่มีกลยุทธ์แล้วตอนนี้นะครับก็หมายความว่า
อืม
จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถคง status ตัวเองได้ตลอดไปถ้าเขายังคิดที่จะเปิดหน้ารบอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
แล้วในฝั่งยูเครนเองรัสเซียเองก็ยังมีประเด็นที่ยังเหมือนกับว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนประเด็นเรื่องของเกาหลีเหนือเข้าไปอะไรต่างๆนะก็แต่จริงในสนามรบจริงผมเชื่อว่าเขาก็ยังสู้กันอยู่ แต่สิ่งที่มันกลับมาสะท้อนที่ราคาทองเนี่ยตอนนี้ factor ตรงนี้ถ้าไม่รุนแรงมากกว่านี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่เราได้ยินทุกวันเนี่ยไม่ได้มีผลมากมายนักตอนนี้เราก็จะมาเล่นกับเรื่องผลผลเกี่ยวกับปัจจัยทางธุรกิจมากกว่าทางเศรษฐกิจมากกว่านะครับ
อาค่ะยัง
แต่เช่นเดียวกันถ้ามัน
ค่ะ
มัน heat ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ เราก็รู้ทันทีว่ามันมันพุ่งขึ้นแน่นอนครับผม
กระเพื่อม อ๋อค่ะมันเหมือนมันกระเพื่อมนะคะแต่สังเกตเหมือนว่าไอ้เรื่องของสงครามเนี่ยอย่างที่คุณบุญเลิศบอกว่ามันก็อาจจะไม่ได้จบง่ายๆมันเหมือนเป็น <tsk> มันเหมือนเป็นตัวค้ำยันให้ราคาทองมันไม่หล่นไปเยอะนะคะ มันเหมือนเป็นปัจจัยหนึ่งที่แบบราคาทองแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้ราคาทองเนี่ยคือแบบว่าพุ่งแรงเหมือนเมื่อก่อนนี้ละที่เมื่อก่อนนี่คือเกิดสงครามนี่คือเราไม่รู้ไม่ได้ทันตั้งตัวไงฮะตุ้มราคาน้ำมันขึ้นราคาทองคำขึ้นแต่รอบนี้เหมือนคนเริ่มชินชาว่าอ่าเดี๋ยวมันก็ไม่ได้แรงไปกว่านี้แหละแต่ว่ามันจะยืดเยื้อไปเรื่อยๆมันไม่จบง่ายๆมันก็เหมือนเป็นตัวที่แบบต้านทานไม่ให้มันเป็นลงไปมากกว่านี้ทองคำอย่างที่คุณเรื่องบอกว่าไอ้ขาลงเนี่ยไม่ค่อยเห็นละมันจะเห็นแต่ขาขึ้นที่มันไม่มีเพดาน
อ๋ออันนี้แน่ <laughs>
มันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะคะ
ครับ ครับก็ ก็ ผมมักจะเปรียบเทียบเรื่องนี้เหมือนกับการต้มน้ำเนี่ยครับว่าจุดเดือดก็คือร้อยองศาแต่ตอนนี้ผมว่ามัน
อืม ค่ะ
maintain เหมือนกับ <chuckles> มันมันมันไม่ได้แค่อุ่นห้าหกสิบองศาครับมัน maintain อยู่ที่ เจ็ดแปดสิบ องศาเก้าสิบองศาพร้อมที่จะ boiling พร้อมที่จะเดือดซึ่งตรงนั้นเราก็รู้ดีว่าข้อเท็จจริงตรงนี้มันเป็นจริงจริง ตราบใดที่ไม่มีการยั่วยุไม่มีอะไรที่มันผิดแผนหรือไม่มีอะไรที่ที่เขาไม่สามารถตอบในฐานะผู้นำประเทศได้เนี่ยเขาก็จะรุนแรงพอรุนแรงเสร็จเนี่ย
ค่ะ
factor ต่างๆที่เกี่ยวสงครามเนี่ยก็จะอยู่ใน headline อยู่ในสิ่งที่นักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนทองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าสงครามเท่ากับทองขึ้น นะครับเราเพราะฉะนั้นการแปลความง่ายๆแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ
อะฮะ
โลกไม่ว่าในพื้นที่ไหนของโลกเนี่ยถ้ามัน heat ขึ้นมาแล้วมันเดือดขึ้นมาเนี่ยยังไงก็กระทบทองคำโดยตรง แล้วจริงๆแล้วกระทบทันทีด้วยนะครับไม่ได้กระทบแบบเหมือนก็ต้องมามานักวิเคราะห์ก่อนมา
อืม
analyze ก่อนไม่เลยพอได้แค่เห็นเห็นแค่ headline ก็ไปแล้วครับตรงนี้ฮะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าถ้าเฉพาะในปีนี้เนี่ยประเด็นที่เราต้องตามกันเนี่ยสำหรับตัวที่มันจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันร้อนระอุเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะว่าเลือกตั้งของอเมริกาแล้วก็หลังการเลือกตั้งแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็จะมีพฤศจิกายนแล้วก็มีธันวาคมด้วยนี้ของเฟดนะคะแล้วมันมีอะไรไหมคะที่มันจะเป็นตัวที่แบบว่านักลงทุนเขาต้องติดตามดูว่ามันจะรักษาระดับราคาของทองคำไม่ให้ไหลลงไปมากแต่ว่าจะเป็นส่วนที่ทำให้ราคาทองคำมันค่อยๆปรับฐานขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืมถ้าถ้าถ้ามองในมุมนี้ผมมองมองว่าเหมือนกับเราทำบริษัท เราก็ต้องประเมินเนาะว่าเอ่อปลายปีจะเป็นยังไงใช่ไหมครับผมเชื่อว่าตอนเนี้ยอเมริกาก็ยังอยากจะรู้ผลว่า
อืม
ออกมาแล้วเสร็จเนี่ยใครเป็นใคร นโยบายเป็นอย่างไร ทรัมป์บอกว่าวันแรกที่เข้านั่งปุ๊บเขาจะทำเรื่อง migration คนที่ ที่อพยพเข้ามาเนี่ยทันทีเลย ทำจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องประเมินกันอันนี้แค่สมมุตินะครับ
อืม
เช่นเดียวกันเรื่องเรื่องเฟดเนี่ยผมว่าเรามีอยู่สอง
ค่ะ
สองเวลาคือพฤศจิกากับธันวา แล้วผมเชื่อว่าเฟดเองก็พูดชัดเจนว่าก็ยังรอตัวเลขอยู่ยังยังพิจารณาได้อยู่แต่แน่นอนมันเริ่มต้นของบรรยากาศของการลดดอกเบี้ยแน่นอนไอ้คำว่าขึ้นไม่มีแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลดลดเท่าไหร่ลดอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเขา
ค่ะ
action จริงอย่างไรซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันหมายความว่าเริ่มลดห้าสิบตังค์ห้าสิบ basis point ครั้งนี้จะลดยี่สิบห้ากับยี่สิบห้าไหมหรือแค่ยี่สิบห้าลดศูนย์หลังจากนั้นแล้วเนี่ยปีหน้าจะมีช่องว่างอย่างไรซึ่งผมเชื่อว่าการประเมินรายปีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนต้นปีเพราะว่านักลงทุนก็จะปิดพอร์ตจะส่งพอร์ตกันอะไรตอนปลายปีทุกอย่างก็ต้อง offset บัญชีกันเนี่ยตรงนี้จะเป็นเรื่องของของการการการหมายว่าดูประเมินกันว่าพอสิ้นปีนี้เป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ ถ้าโดยโดยธรรมชาติของมันราคาทองทำ new high แบบนี้เพื่อรอเพื่อรอความความชัดเจนหรือความแน่นอน ซึ่งความแน่นอนนั้นอาจจะเป็นเป็นความที่ไม่แน่นอนนะคือแน่นอนคือมีผลแล้วแต่ uncertainty อาจจะต่อไปแล้วรุนแรงมากขึ้นเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาก็อาจจะมองว่ายังมีโอกาสที่ทองจะพุ่งต่อไปในปีหน้าทั้งปี สังเกตได้เลยว่าวันนี้ธนกิจใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมองเขามองเขาจะพูดเนี่ยเขาพูดดักคอไว้เลยเป็นปีอ๋อ forecast หลังจากมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วขอเปลี่ยนตัวเลขประมาณประมาณการได้ไหมจากสิ่งที่อยู่แค่นี้เป็นตรงนั้นไปเพิ่มอีกห้าสิบเหรียญยี่สิบเหรียญซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็คือตัวแคป
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่พวกเราเองหมายถึงว่าพวกเราเองก็มองเหมือนกันว่าจริงๆธนาคารเขามองอะไรเกี่ยวกับทองโต๊ะธนาคารเขามองอย่างไร แล้วเป้าหมายที่ให้นักลงทุนเนี่ยในแง่ target ไปเนี่ยเขาให้เท่าไหร่ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องประเมินกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ
อืม มันมีความเสี่ยงบ้างไหมคะ อะไรที่มันจะทำให้ทองปรับฐานได้ มีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมคะ?
<laughs> ก็ เอาจริงตอนนี้ผมมองเทคนิคเป็นเป็นหลักเลยว่า ถ้า overbought ขนาดนี้เนี่ยถามว่าก่อนที่ก่อนก่อนวันก่อนวันที่มันที่เรารออยู่ว่าเลือกตั้งอเมริกาหรือวันที่เฟดออกดอกเบี้ยเนี่ย เราอยากจะมองว่าเป็นยังไงนะครับทองไปต่อไหมหรือทองที่ต้องต้องต้อง cool down ลงมาก่อนเพื่อรอเพราะว่านักลงทุนไม่สามารถหมดกำลังซื้อและไม่สามารถที่จะซื้อต่อไปได้แล้วตรงนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นจังหวะเลยที่คนที่เหมือนว่าถ้าเกิดจะรออยู่ รอขายแต่โฮไว้แต่เมื่อลงก็ตั้งตั้งเลย take profit เลยก็ได้ คือคือมองเหมือนกับว่าถ้าลงมาสักนิดหนึ่งก็ไปต่อไม่ได้ก็ก็ขายหรือไม่ก็คนที่ อยากจะซื้อก็มองว่าไม่กล้าไล่ซื้อแต่ถ้าเกิดลงมาจริงๆลงมาลึกๆจริงๆเนี่ยก็จะพิจารณาในการซื้อได้อันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่นักลงทุนต้องเฝ้ามองกันจริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่านักลงทุนปัจจุบันเนี่ยมีมีตรรกะมี
อืม
logic ที่ที่ค่อนข้างจะดีขึ้นมากๆมากๆอาจจะเกิดจากประสบการณ์นี่แหละครับว่าติดดอยมาเป็นหลายปีห้าปีแล้วก็หลุดหรืออะไรก็ตามที่มีอยู่แล้วก็เวลาไม่ทำ
อือฮึ อืม
stop loss อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเวลาที่มันโดนมันโดนลากราคาไปเนี่ยไม่มี stop loss เนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากจะทำอะไรก็พอร์ตเต็มไปหมดยุ่งยากไปหมดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อา ค่ะ
พอร์ตแตกก็เป็นนะครับเพราะ
อืม
เราเองก็ต้องมองว่าจริงๆแล้วนักลงทุนก็ต้องประเมินตัวเองว่าเวลาใส่เงินลงไปในสินทรัพย์ต่างๆโดยเฉพาะทองคำเนี่ยเราต้องรู้ดีว่าเรากำลังลงทุนกับสินทรัพย์ที่มี nature แบบนี้นะครับแล้วก็เราลงทุนด้วยเหตุผลอะไรแล้วตัวนี้เป็นตัวตอบว่าคุณจะซื้อเพิ่มหรือคุณจะขายทิ้งหรือคุณจะซื้อใหม่อะไรเงี้ยครับตรงนั้น
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ